ว้าวลาบแหลวกุ้ง ลาบแหลวกุ้งค่ะนี่ มาเด้อมาเด้อเพื่อนเคยกินค่ะ วันเสาร์เป็นวันของเรา ตื่นมาแต่ดึกไปหาซื้อกุ้ง อยากกินลาบแหลวกุ้งแซ่บขนาดเลยค่ะมาเด้อเพื่ออยากนำค่ะ หาผักเสือหลายๆ เข้ากันขนาดค่ะกับ ผักกระเดาเข้ากันขนาด มาเด้อมาเด้อมาเด้อเคยยังไม่เคยกินลาบแหลวกุ้ง ไอ้คำเข้า จงลง คุยแบบ ผักกาดตดตาม แซ่บขนาดค่ะ เพื่อยังไม่เคยกินลองมาเลยค่ะ เอากุ้งขาวของนี่แหละ กุ้งทะเลค่ะ แกะเปลือกมันออก ตำเอ๊ะคือลาบปลาตองเลยค่ะ แซ่บขนาดลองเบิ่งเด้อค่ะ มันกินกับผักเน่ามักผักเน่าแล้วผักเน่ามากินน้ำ แต่มันเข้ากันคือผักกระเดา ผักกระเดาเข้ากันขนาด แซ่บขมอำล่ำเดียวกัน ผักเหลือกินไม่กว่าอันค่ะ คุยค่ะ แซ่บขนาด มาเด้อค่ะผู้ใดบ่เคยกินลาบแหลว ลาบแหลวกุ้งค่ะ กินกับผักกาดตด แซ่บขนาดเลยค่ะลองเบิ่งเลยค่ะ คุย เข้ากันได้ดี กับผักกระเดาค่ะ ผักกระเดา แซ่บขนาดค่ะ ผักขาวทอง ผักกระเดาเข้าที่สุดค่ะ กินกับผักกระเดาแซ่บกว่าหมู แซ่บบ่ค่ะลองเบิ่งเด้อ เพิ่นยังบ่เคยกินลาบแหลวกุ้ง ค่ะเอากุ้งกุ้งขาวเราก็ได้กุ้งทะเลค่ะแกะกาบมันออกแล้วก็ ตำๆเอ๊ะคือลาบปลาตองค่ะคือกันเลย กุ้งแม่น้ำก็ได้ กุ้งแม่น้ำตัวเยอะๆค่ะ แกะออกตำเอ๊ะคือลาบปลาตองเลยค่ะเอ๊ะคือลาบแหลวปลาตองค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะแซ่บแซ่บขนาด หาเด้อค่ะเนี่ย เพิ่มมักกินผักค่ะ ต้องกินแบบนี้ค่ะ กินลาบกินหมกปลาแดก ผักเสือหลายๆ คุยไป คุยลาบปลาตอง <laughs> คุยลาบแหลวกุ้งเพราะว่าลาบปลาตองแล้วเป็นลาบปลาตอง มาเด้อมาเด้อ คุยเลยค่ะ